ความน่ารักในตัวคุณช่วงนี้นะคะ สิ่งที่ดีรับไป สิ่งที่ไม่ดีปล่อยผ่าน ใช้วิจารณญาณนะ ออร่าความน่ารักของคุณช่วงนี้นะคะ มา3ใบ 7ถ้วย จินตนาการล้ำเลิศประเสริฐศรีมาก ช่วงนี้แบบมีความโรแมนติกในตัวเองนะ มองอะไรก็ดูสดใส คุณมองทุกอย่างในมุมที่น่ารักและมุมที่ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นข้าวของสัตว์เลี้ยงผู้คน คุณมองมันในมุมของการขี้เล่นนะคะ คุณมีความขี้เล่นสูงมากเลยช่วงนี้นะคะ แล้วจินตนาการสูงด้วย แล้วแม่หมอมีความรู้สึกว่ามองอะไรก็ไม่ใช่มองแค่เห็น สมมติว่าเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ไม่ได้ตีความแค่สิ่งนั้นน่ะ ใส่ความรู้สึกดีๆลงไป ใส่ความขอบคุณลงไป มีมโนภาพ มีจินตนาการที่แบบน่ารักอะค่ะ หรือถ้าคุณพบปะเพื่อนฝูงกับใครก็แล้วแต่ ต่อให้เขาจะมีด้านดีหรือด้านไม่ดีอะ คุณไม่ได้มองเขาในมุมที่ด้านดีแบบ ดีแบบเป็นเหมือนนางเอก หรือเหมือนพระเอกไม่ใช่ แต่คุณมองด้วยกิมมิค ในมุมมองของคุณ เช่นแบบถ้าเขานิสัยไม่น่ารักแบบนี้นะ เดี๋ยวเธอนะ เดี๋ยวจะโดนแบบบทลงโทษ แต่คุณเหมือนใส่ภาษาในตัวเองอะ ด้วยภาษาที่มันสร้างสรรค์ มันไม่ใช่ภาษาของความเกลียดชัง นึกภาพออกไหมคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ ไม่ค่อยอินกับเรื่องดราม่าไม่ค่อยอินกับเรื่องอะไรที่มันเป็นตรรกะเหตุผล หรือไม่ค่อยยุ่งกับคนที่มีอีโก้อะค่ะ ใครที่พยายามที่จะมาแบบ ต่อล้อต่อเถียงคุณเอาชนะคุณ คุณหนีหมดเลยอะ คุณต้องการคนที่สร้างจินตนาการดีๆให้กับคุณ คุณต้องการคนที่มีจินตนาการสูง เช่น อาจจะอยากอยู่กับเด็ก หรืออาจจะอยากคบค้าสมาคมกับคนที่มีความเป็นเด็กในตัวเองอะค่ะต่อให้อายุเท่าไหร่ก็ยังมีแอบดูการ์ตูนอยู่บ้างนะคะ ยังมีแบบขี้เล่นอยู่บ้างเนี่ย คุณมีความน่ารักแบบนี้ แล้วแม่หมอเห็นอีกหนึ่งอย่างคือ ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังงานจักรวาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์และพลังงานดีๆอะ เอ็นดูคุณมากๆเลย เพราะว่ามันเหมือนเขากำลังเห็นเด็กคนหนึ่งอะ กำลังวิ่งอยู่ใน ทุ่งดอกหญ้าของตัวเอง ด้วยความสนุก ด้วยความเป็นไปได้ ต่อให้พลังงานรอบตัวมันจะดูแบบมีทั้งคนที่ดีไม่ดี มีทั้งพลังงานบวกพลังงานลบเต็มไปหมดเลย แต่คุณเลือก ที่จะมองมันในมุมที่น่ารัก คำว่าน่ารักมันคนละแบบกับมองโลกในแง่ดีอะค่ะ คือมองโลกในแง่ดีเนี่ย ทัศนคติคุณดีอยู่แล้วแหละ แต่คุณใส่กิมมิคเข้าไปอะ เช่นแบบขออภัยนะ ถ้าจริตคุณเป็นคนที่ค่อนข้างขี้เล่น ค่อนข้างขี้แซว ค่อนข้างที่แบบจะใช้คำพูด ไม่เชิงเหน็บแนม แต่แซวๆเล่นอะ คุณจะเป็นประมาณนั้นนะคะ หรือคำพูดในหัวของคุณเนี่ย มันจะเป็นประมาณแบบไม่ได้กล่าวโทษติฉินนินทา แต่รู้สึกว่า เดี๋ยวก็รู้อะไรแบบนี้ค่ะ ช่วงนี้คุณทันมุกผู้คนด้วยนะ ใครเขามีมุกตลกมาเฮฮา คุณทันมุก คุณแบบ ต่อมุกได้เก่งมากๆ ช่วงนี้มันเลยเป็นความน่ารักที่ความคิดสร้างสรรค์คุณทำงานดีมาก แล้วเวลาคุณทำงาน create อะค่ะ งานที่มันต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ การแก้ปัญหาในเชิงสร้างสรรค์ หรือแม้แต่การติดต่อเจรจาในคำพูดที่ทำให้คนน่ะเห็นความเป็นไปได้หรือเห็นภาพ คุณทำมันได้ดีเยี่ยมมากนะคะ แบบ เหมือนจะแบบพูดในเรื่องหลักวิชาการให้เป็นภาพชัดมากๆ หรือพูดในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกให้เป็นภาพที่มันเหมือนแอนิเมชันอะสนุกอะค่ะแม่หมอเห็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นความน่ารักของคุณช่วงเนี้ย มันหลากหลายมิติมาก แต่มันเป็นความขี้เล่น การมองโลกในแง่ดี การใส่พลังงานบวก แล้วเผลอๆช่วงเนี้ยมันจะมีกิมมิคของความหวานแหววของความสุขบางอย่างเจือปน เช่น ทานอาหารก็ถ่ายรูปตะมุตะมิลงนะคะ แต่งกายด้วยแบบความมีออร่า มีเสน่ห์ยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นพลังงานบวกและเป็นพลังงานดึงดูดสูงมาก vibration คุณสูงมาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะดึงดูดมาส่วนใหญ่ จะเป็นพลังงานดีทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภ ความฝันแม่น ความรัก ชื่อเสียง เงินทอง โอกาส จังหวะ อะไรที่มันดูยากลำบาก คุณมองเห็นความเป็นไปได้ มันง่ายขึ้นน่ะ ชีวิตคุณมันง่ายขึ้นเยอะมากๆนะคะ โอเค ขออีกหนึ่งใบนะคะ ชัดมากๆเลยนะ ไพ่สามดาบมาต่อให้มันจะเป็นเรื่องหนักหนาที่สุดอะนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของตัวเองอะ คุณกลับสนุกกับมันนะคะ เนี่ย ปกตินะแม่หมอเห็นไพ่ดูดิ ในขณะที่แบบอาจจะมีอาการเจ็บป่วย หรืออาจจะมีอาการทุกข์ใจอะไร แต่ก็ยังสามารถทำแบบ mini heart ได้อยู่อะ มันคือความขี้เล่นในตัวคุณอะช่วงเนี้ย มันเป็นความขี้เล่นที่แบบเฮ้ยเจ็บก็ไม่เป็นไรหรอก เสียใจก็ไม่เป็นไร คุณสนุกกับมัน คุณรู้สึกว่ามันมีความท้าทาย แล้วก็มีแอบดราม่าด้วย แอบดราม่าในที่นี้คือถ้าเป็นเรื่องของตัวเองอะ มีอาศัยอารมณ์นิดหน่อย แต่มันไม่ได้เชิงใส่อารมณ์ของความหดหู่ท้อแท้อะ energy มันไม่หมอรู้สึก คุณขี้เล่นซะจนแยกแยะไม่ออกว่าไหนคือดราม่าจริงดราม่าปลอม เพราะคุณไม่ได้ซีเรียสกับความดราม่านั้น คุณใส่ความขี้เล่นและจินตนาการลงไปในนั้น มันทำให้คุณเยียวยาตัวเองได้เร็วขึ้นนะคะอ่ะขออีกหนึ่งใบนะคะ น่าเอ็นดูมากเลยดูดิ น้ำตาไหลแต่ยังมีแบบ ยังมีความแบบขี้เล่นอยู่ เอ้ย ฉันไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ถ้าเจ็บช้ำเสียใจหรือมีอะไรก็แล้วแต่ จะเสียใจแค่ไหนก็จะบอกคนอื่นว่าโอเค คุณโอเค จริงๆแล้วคุณมีวิธีการเยียวยาตัวเอง คุณไม่ได้เก็บหรือแบบไม่ได้อีโก้อะ เช่นทุกข์ใจเสียใจก็ไม่ได้พยายามอีโก้ว่าฉันไม่เป็นไรไม่ใช่ คือคุณอาจจะบอกคนอื่นว่าไม่เป็นไรหรอก แต่ก็แบบแอบร้องไห้หน่อยนะอะไรเงี้ยแบบขี้เล่นอะมีคำสร้อย แล้วมันเป็นการเยียวยาบำบัดตัวคุณ คุณกล้าที่จะร้องไห้ คุณกล้าที่จะเสียใจ คุณกล้าที่แสดงออกเรื่องความอ่อนแอของตัวเองออกมา มันทำให้คุณจับต้องได้ แล้วแบบมันทำให้คุณรู้สึกว่าคนรอบๆตัวอุ่นใจ จับต้องได้แล้วรู้สึกคุณไม่ได้มีพิษมีภัยนะคะ ขออีกหนึ่งใบ แม่หมอขอหนึ่งใบเป็นคำอวยพรดีกว่า พลังงานคุณน่ารักมากนะคะอ่ะไม่ว่าจะผิดเป็นอะไรอยู่สุขภาพไม่ดีผิดหวังเสียใจทุกข์ใจอะไรคุณกำลังเยียวยาตัวเอง คุณมีพลังงานเยียวยาที่แบบทรงพลังมากๆ แล้วยิ่งคุณสนุกกับการใช้ชีวิตนะคะ คุณจะดึงดูดแต่พลังงานดีทั้งนั้นเลยอ่ะขอหนึ่งใบ พลังงานของหนึ่งไม้เท้านะคะ โอ้โห มันเป็นพลังงานของความคิดสร้างสรรค์ แม่หมอพูดเลยว่าโอกาสในชีวิตคุณกำลังจะเข้ามาค่ะ คุณจะเป็นคนที่มีเซนส์ดีมากๆในเรื่องของการทำงานบริหารจัดการชีวิต คุณจะดึงดูดแต่ passion แล้วก็แรงบันดาลใจ คุณมี passion สูงมาก คุณมีโอกาสก้าวหน้าในเรื่องของการงาน คำตอบ ความคิดสร้างสรรค์ การเปลี่ยนแปลงชีวิต สไตล์การใช้ชีวิตที่สนุกและมีความสุขมากๆ 1 ปีหลังจากนี้เป็นต้นไปถ้าพลังงานคุณเป็นแบบนี้แม่หมอคิดว่าคุณจะเป็นคนที่ทำทุกอย่างได้ด้วยความสุขและสนุกมากๆ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเสมอ